มึงต้องโดนตีนกูแน่ๆกูถีบแพ้กูจะถีบแพ้มึงเอ้ย กูของจริงกูมาของแท้ ของแท้มึงก็ดูไว้กูของจริงมึงก็ดูไว้ พอ
ดนตรีเขาเล่นอย่างนี้เหรอ
เอานี่ อ่านเนาะ
อะไร
อ่านเนาะจะได้ไม่งงเนาะ
อ่านนะเอา นุ่นจากไปแต่ยัง
ไม่จากไปหรอก
นี่อะไรเนี่ยฉัน
ไม่ใช่ไม่มีอะไรอ่ะ
จากครอบครัวศรรามน้ำเพชร
ไม่อยากจากครอบครัวเลยไม่มีใครอยู่ใครอยู่อ่ะ
บอกแล้วว่าไม่ต้องเขียนสัญญาเนี่ยไม่ต้องแต่งงานเนี่ย
ก็แต่งๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยหย่าทีหลังแต่งไป
ขึ้นว่าอะไรว่าเพลงเนี่ย ไม่ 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 ไม่สู้กับตา ตรี โอ้ใจ นี่ไฟ คอ รัก รักที่โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาเพลงนี้เลยร้องไม่ได้ไป และฟ้ารักพ่อร้องไม่ได้อ่ะ แต่งตัวมาแม่ทุนปานะโอ้แต่งตัวมาแม่ทุนปานะโอ้สิบมาหัวมาอาต้องขักแท้นออายเอ้าสมอยากอายต้องบอกนะผู้สาว สาวไม่ไง ตุน กางเกงสีขาวเป็นอายแน่นอโอ้ ละลายโอ้ ละนายน้อยเออ เออเออ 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 ลืมหูสิบ แล
นี่นนนนี่นนนี่นน
้วจัดแจง
พายชุมพลเขาไม่ได้ใส่กางเกงยีน เขานุ่งผ้า
โอ้ ไม่ต้อง
มึงนี่ตีกันมั่วไปหมดเลยนะ
ร้องเพลงทำไมก็ไม่รู้ใครขอเนี่ย